วันนี้ผมกับครูออนก็เข้าครัว กันอีกแล้วนะครับ ความจริงก็เข้าทุกวันแหละครับ แต่ว่า วันนี้ได้ถ่ายทำนะบางหลายหลายวันไม่ได้ถ่ายทำมาส่วนมากไม่ได้ถ่ายแล้วครับ วันนี้ก็ก็อยากจะถ่าย วิธีการทำ วันนี้ผมจะแกงขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะ ก็จะถ่ายทำให้ดูว่าวิธีแกงของเราชาวบ้านนอกนี่เขาทำกันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะแกงฟักทองนะครับ นี่ครับฟักทองฟักทองนี่ นี่ครับฟักทองลูกนี้ครับ ผมจะแกงทั้งลูกเลยนะครับกะว่าจะแกงทั้งลูกเลย อ่าไม่ไม่ใช่ว่าใส่ในหม้ออย่างนี้ทั้งลูกนะครับหมายถึงว่าก็ต้องหั่นนั่นแหละ แต่ว่าจะแกงให้หมดนะ น้ำหนักนี่ กิโลครึ่งนะนะ กิโลครึ่งนะเขาขายกิโลละสามสิบบาทก็อันนี้ซื้อมาสี่สิบห้าบาทอ่าได้มาหนึ่งลูกน้ำหนักกิโลครึ่งกะว่าจะแกงให้หมดเลยนะครับ แล้วก็แกงฟักทองเนี่ยจะแกงกับไอ้นี่ครับนี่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  นี่ครับคู่ของมันก็คือ หน้าตาแปลกๆหน่อยนะครับ มันก็คือปลากระเบนย่างนะครับ เขาเอาปลากระเบนสดมาย่าง อ่าเขาเอามาแล่เป็นชิ้นบางๆเนี่ยบางๆแล้วเอาไปรุมควันนะลักษณะ ย่างแบบรุมควันนะครับ แล้วก็เวลาเอามาแกงคู่กับฟักทองเนี่ย มันคู่กันมากๆเลยครับ แกงกะทินะครับใส่มะพร้าวนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะทำการแกงครับ ก็สำหรับปลากระเบนย่างเนี่ยซื้อมาชิ้นหนึ่งฮะไม่ไม่เยอะครับไม่ซื้อมาไม่เยอะเอาพอรู้ <laughs> พอพอรู้ คือว่าเคยใส่เยอะแล้วมันก็งั้นๆนะก็เลยใส่ชิ้นเดียวพอ ชิ้นนี้เนี่ย ราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ ชิ้นนี้นี่น้ำหนักสองขีดนะ ซื้อมาแปดสิบบาทนะ เพราะเขาขายกิโลละอ่าสี่ร้อยบาทนะ ปลากระเบนย่างเนี่ยแพงนะ แต่ว่ามันเข้าคู่กับฟักทองนะ เลยเอามา โอเคครับ เดี๋ยว หลังจากนั้นผมก็ต้องไป ขูดมะพร้าวไปทำมะพร้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวให้ครูออนทำการหั่นหั่นเป็นชิ้นนะ ปลาย่างแล้วก็ฟักทอง เนี่ยครับฟักทองใส่ทั้งลูก แต่ว่าไม่ได้ใส่แบบนี้ เอาละครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนอทำปลาย่างนะเนี่ยจะหั่นปลาย่างเป็นชิ้นเล็กๆ โดยครูออนนะครับครูออนเป็นคนลงลงมือทำนะครับ ผม มีหน้าที่ ถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ครับก็แบบนี้ฮะ
เอาช้อนมี
ทั้งหมดที่เราทำกันที่ครัวชายคานะครับ ครูออนบอกว่าเปลี่ยนมีดดีกว่า มีดอันใหญ่นี่น่าจะทำดีกว่า อ่านี่ครับหั่นหั่นนะ เนี่ยหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้แหละครับ เนี่ยไม่เยอะใส่ไม่เยอะ คือมันต้องใส่นะ แกงแต่ปลาย่างเฉยๆมันก็ไม่อร่อย แกงฟักทองเฉยๆมันก็ไม่อร่อย แต่ถ้าแกงปลาย่างกับฟักทองคู่กันเนี่ยโอ้โห มันเสริมซึ่งกันและกันนะครับกินอร่อยทั้งคู่เลยทีนี้ อ่าแล้วครับเนี่ยหั่นเป็น ชิ้นๆก็ประมาณนี้นะ เนี่ยครับ เตรียมพร้อมอยู่ใน กะละมังแล้วครับ ต่อไป ก็ถึงคิวฟักทองแล้วครับ โอ้ครูออนบอกว่ามันนะวิธีสังเกตนะฟักทองมันไม่มันเนี่ยก็ไม่ยากนะฮะ เวลาเราผ่าออกมาเนี่ย นี่ น้ำมันไหลเลยครับแบบนี้ มันแน่นอนครับแม่ค้าบอกว่ามันครับ ตอนไปซื้อแม่ค้า ก็บอกว่ามันนะ นี่แสดงว่าแม่ค้าไม่หลอกนะครับแบบนี้ <laughs> เป็นแม่ค้าที่ไม่หลอกนะครับ ผ่ามา อ่าเป็นชิ้นก่อนนะครับเดี๋ยวชิ้นยาวๆแบบนี้นะ แต่ว่าชิ้นยาวหรือชิ้นสั้นไม่รู้เลยแบบนี้แต่ว่า โอ้ดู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 มัดโอ้โห นี่นี่นี่ดูสิครับไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นไหม ความเยิ้มของมันนะผ่าออกมามันเยิ้มเลยแบบนี้แน่นอนนะมันมากๆเลยแบบเนี้ย เดี๋ยวผมลองแตะให้ดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะแตะแตะดูนะ เออเห็นไหมครับมันมันที่ปลายนิ้วรู้เลยฮะแตะปั๊บติดนิ้วออกมาเลยเนี่ยเยอะมากขนาดนี้รับรอง เชื่อได้เลยว่ามัน เม็ดก็เอาออกนะครับไม่ใส่นะครับเม็ดของมันนะไม่ใส่ไม่ใส่แกงนะ <coughs> อ๋อครูออนก็เตรียมการเป็นแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กอีกทีหนึ่ง กะว่าจะใส่ทั้งลูกนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าใส่หมดทั้งลูกนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้อง หั่นเป็นชิ้นดูก่อนนะครับฟักทองนี่มันก็แปลกอย่างหนึ่งนะเราดูเหมือนว่ามันจะไม่เยอะแต่พอหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้น เล็กๆแล้วเนี่ย โอ้ดูมันเยอะนะเดี๋ยวต้องประเมินดูก่อนอาจจะใส่หม้อไม่ได้ก็ได้ถ้าใส่ทั้งลูกเนี่ยนะ ก็หลังจากที่ ประเมินสถานการณ์ดูแล้วเนี่ยฟักทองเราใส่ไม่หมดทั้งลูกนะครับน่าจะประมาณสักเอ่อหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เยอะแล้วนะครับหลังจากหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าเยอะนะเรามาประเมิน ดู พอให้มันสมดุลกับหม้อที่ใส่นะหม้อนี้ประมาณจะกี่เซนก็ไม่รู้นะยี่สิบ ยี่สิบสองเซน ได้บอกไม่รู้ เนี่ยประมาณนี้หม้อคืบหนึ่งอะประมาณใหญ่กว่าอีกนะ แล้วก็ นี่ครับเหลือ ไว้แค่นี้นะ ใช้ไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ ต่อไปผมจะทำการขูดมะพร้าวนะครับ ด้วยวิธีโบราณนะครับ โดยใช้กระต่ายขูดมะพร้าวอันนี้นะครับ กระต่ายขูดมะพร้าวอันนี้เนี่ยโบราณมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่แล้วนะครับ คือปู่ให้พ่อมาตอนที่พ่อออกเรือนนะครับ เนี่ยเอามาใช้ในครัวตั้งแต่ นั้นมาแล้วครับ ไม่ต่ำกว่า หกสิบปี เจ็ดสิบปีแล้วครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอน ปั้นกะทิแล้วล่ะครับ นี่ เอาที่กรองมาก่อนนะ ล้างฝุ่นออกก่อน ล้างฝุ่นออกหน่อย อ่า นี่ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้นะ จากนั้นก็เอาน้ำมา เอาละ สำหรับ น้ำที่ใช้ปั้นกะทินี่ก็ต้อง เยอะสักหน่อยนะ เพราะว่าแกงฟักทองเนี่ยต้อง ต้องใช้น้ำเยอะหน่อย โอ้ยโอ้ยเยอะเกินไปแล้วมั้ง <laughs> โอเค โอเค ไม่เป็นไร เอาละ หลังจากนั้นเราก็เนี่ยครับ เราบีบน้ำ เอ่อ เราบีบ กะทิเนี่ย กะทิเราใช้หนึ่งลูกนะ เป็นกะทิสด จากลูกมะพร้าวเลยแหละครับ มะพร้าวก็มาจากต้นเลยแหละครับ เรามีต้นมะพร้าว มีลูกมะพร้าวก็ ก็ทำเองนะครับ ขูดมะพร้าวเอง ต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ มะพร้าวลูกหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการขูดด้วยกระต่ายนะ หรือว่า ถ้าใครจะต้องการความสะดวกกว่านี้ก็อาจจะซื้อน้ำกะทิกล่อง ก็ได้นะ
เขาขายในตลาดก็มี
เอาละเนี่ยเราก็ เราก็ขยำขยำแบบนี้แหละครับ เอาละพอประมาณแล้วทีนี้เราดึง น้ำกะทิออกมาจาก กากมะพร้าว เนี่ย เอาละบีบอืม ต้องใช้แรงพอสมควรนะครับในการบีบเพื่อให้น้ำกะทิออกมามากที่สุดนะ โอเคแล้วครับต่อไปก็ใส่เครื่องแกงนะเครื่องแกงเครื่องแกงนี่เราไม่ได้ทำเองนะไปซื้อมาเขาทำไว้แล้ว เพราะว่าถ้าเรามัวตำเครื่องแกงอยู่เนี่ยมันจะเสียเวลามากนะ อ่าเนี่ยครูออนก็จัดการตักเครื่องแกง ใส่ลงไปพอประมาณนะ เรื่องปริมาณที่ใส่นี่มากน้อยนี่ ก็ต้องอาศัยประสบการณ์แหละครับต่อไปก็ใส่กะปินะครับ ใส่ก็พอประมาณนะไม่ต้องเยอะมากฮะ ครูออนก็จัดการ กวนกวนกวนให้เครื่องแกงละลายนะ แต่ถ้าเป็นผมทำนี่ผมจะไม่กวนนะครับ ผมจะเอาไปตั้งไฟเลย พอน้ำร้อนเดือดมันก็ละลายของมันเองนะ ต่อไปก็ ถึงขั้นตอน เอามาตั้งเตาแล้วล่ะครับทีนี้ มาแล้ว เออเอามาตั้งไฟนะ หลังจากนั้นก็ใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆนะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างล่ะเกลือนะ เกลือ ผมใช้เกลือเม็ดนะ เพราะว่ารสชาติมันจะดีกว่าเกลือ ที่เขาบดมาแล้วก็ใส่ถุงเล็กๆมาขายนะ อ่าต่อไป ใส่เกลือแล้วก็สิ่งปรุงรสเนี่ย ผมก็ใส่นะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่ใส่ดีกว่าไม่ได้วัดฝีมืออะไรเลยถ้าใส่นะ ผมใส่นะ คือสิ่งปรุงรสเนี่ยผงปรุงรสต่างๆไม่ว่ายี่ห้อไหนๆเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ หมายความว่า ภาพไม่ว่าสวยขนาดไหนถ้า กระจกไม่สะอาดเนี่ยเราไม่สามารถมองภาพสวยๆนั้นได้นะ โอเคครับใส่น้ำตาลลงไปเลยครับใส่น้ำตาลเป็นสิ่งปรุงรสใส่ลงไปก่อนปริมาณหนึ่งนะครับ เอ่อน้ำตาลก็เป็นสิ่งปรุงรสอีกชนิดหนึ่งก็ต้องใส่ลงไปบ้างนะอ่าต่อไปก็ถึงขั้นตอน ใส่ ฟักทองแล้วครับ น้ำเดือดแล้วใส่ฟักทองทีนี้ เมื่อน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ใส่ปลาแล้วครับทีนี้ ปลากระเบนที่เราเตรียมเอาไว้ เอาละครับน้ำเดือด ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็ว่าจะชิมดูสักหน่อยหนึ่งเทสดูเทสดู หัวต้องใส่น้ำปลาเพิ่มนะ
อือฮึ
ใส่อีก ใส่อีกหน่อย
ได้อยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน อ่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นบ้างแล้ว หลังจากปรุงรสชิม จนเป็นที่พอใจแล้ว ก็สามารถที่จะยกหม้อได้นะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันสุกแล้วก็ รสชาติก็ ถือว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้ทำนะครับ มีการนึ่งซาลาเปาสี่ลูกนะครับวันนี้ เพื่อเราจะใช้เป็นออเดิร์ฟอีกสักประเดี๋ยว นี่ครับซาลาเปาสี่ลูกเป็นไส้หมูแล้วก็ ไส้อ่า ไส้ครีมนะครับ ทีนี้ผมว่าผมกินออเดิร์ฟก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกินข้าว
เย็นจังเลย
ฮะ
เย็นจังเลย
โอ้มันกวนบอกว่าเย็นแล้ว โอเคนะ อืม อืม
ผมพูดกับแต่เช้า
ซาลาเปาไส้หมูคนละเจ้ากับเมื่อเช้านะ เมื่อเช้าอีกยี่ห้อหนึ่ง ตอนเย็นก็ลองดูยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง ดูว่ารสชาติมันจะต่างกันสักขนาดไหน ดูดูเมื่อเช้ามันอร่อยกว่านี้นะ <laughs> แต่ผมจำยี่ห้อไม่ได้ อืมเมื่อเช้าอร่อยกว่า
ไผ่แดงมั้งแต่เช้า
ยี่ห้อเมื่อเช้าอร่อยกว่า ยี่ห้อเมื่อเช้าเนี่ย สี่ลูกเก้าสิบเก้าใช่ไหม
อืม
แต่ใหญ่กว่านี้นิดหน่อย ลูกใหญ่กว่านี้นิดหน่อยแต่รสชาติดีกว่า อันนี้สี่ลูกกี่บาทนะ
เก้าเลยมาก
เนี่ยนะ หรือเปล่า
อืมไม่ใช่สี่สิบกว่าสี่สิบกว่า
สี่สิบสี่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 ลูกสี่สี่ประมาณนั้น รสชาติสู้เมื่อเช้าไม่ได้ อืม ไอ้แป้งก็ใช้ได้อยู่นะแป้งครับ
งั้นไว้เจ้าปากนะ
ในส่วนของแป้งใช้ได้อยู่ แต่ว่าไส้ของมันนะอร่อยสู้เมื่อเช้าไม่ได้ ผมจำเยอะไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปนี่ แต่เช้า
เขาขายในร้านเฟรชมาร์ทนะฮะ ก็คือร้านขายของสดนะ ของสดของ ซี พี หรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นขายยี่ห้ออื่นด้วย อืม อืม แล้วไส้ครีม อีกลูกหนึ่งเป็นไส้ครีม แป้งใช้ได้ นุ่มดี ส่วนไส้ก็แล้วแต่รสนิยมของใครของมันนะ อืม เรียบร้อยออเดอร์ ต่อไปก็ จะกินข้าวแล้วครับ ก็ ต้องขออนุญาตกินข้าวแล้วครับต่อไป ก็จะไว้แค่นี้นะครับ